ครับผมก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกท่านนะผมอ่าสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยผม วันนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการเชื่อมต่อ ไวไฟ โดยไม่ต้องใช้รหัสผ่านนะผมจะเป็นยังไงกันบ้างนะผมเดี๋ยวถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว intro มา ครับผมโดยอันดับแรกนะผมนี่ครับผมอันนี้ผมเชื่อมต่อไว้แล้วนะเด็ดบ้านนอกนะผมนี่แต่ สองจี ผมยังไม่ได้เชื่อมต่อนะผมอ่าในจุดนี้เดี๋ยวผมจะลืมรหัสผ่านก่อนนะผมอ่านี่ไงอันนี้คือลืมรหัสผ่านแล้วเราไม่รู้รหัสผ่านใช่ไหมครับผมเวลาไปบ้านเพื่อนหรือว่าไปบ้านอะไรต่างๆนานานะผมนี่ฮะรหัสผ่านเราไม่รู้ครับผมแต่ โทรศัพท์ทุกเครื่องมันต้องมีนะผมนี่ให้เราไปที่คำว่าการตั้งค่าขั้นสูงนะฮะ จากนั้นครับผมให้เราเลื่อนครับผมนี่ครับผมในจุดนี้มันจะมีคำว่าอ่านี่ไง การเชื่อมต่อโดยใช้ปุ่ม ดับเบิลยู พี เอส นะผมอ่านี่ครับผมโอเค เรากดปุ่มโทรศัพท์กับเครื่องอ่าเราเตอร์ใน ไวไฟ พร้อมๆกันนะนี่ครับผมอ่ามันจะมีปุ่มอยู่นะของบางคนก็จะอยู่ด้านซ้ายด้านขวาด้านหลังแบบนี้ก็ให้เราลองไปหาดูนะผมอ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะกดพร้อมกันแล้วนะผมอันดับแรกนะผมให้เรากดที่โทรศัพท์ของเราก่อนนะฮะเพื่อที่จะได้ค้นหานะผมกดปุ่มจากนั้นกดปุ่ม นี่ฮะ ตอนนี้ก็รอนะผม นี่ นี่กำลังเชื่อมต่อนะพี่น้อง นี่ครับผมเชื่อมต่อครับเด็กบ้านนอก ห้าจี เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมนี่คือการเชื่อมต่อโดยการเชื่อมต่อ ไวไฟ โดยไม่ต้องใช้รหัสผ่านนั่นเองนะผมแล้วเราก็ไม่รู้นะว่ารหัสผ่านมันคืออะไรแต่สามารถใช้ได้กับทุกสถานการณ์เลยนะผมถ้าเราอยู่ใกล้เราเตอร์แบบนี้ผมโอเคก็คลิปนี้ประมาณนี้ผมแล้วหากใครมีอะไรสงสัยไม่เข้าใจตรงไหนนะผมก็สามารถคอมเมนต์สอบถามใต้วิดีโอคลิปด้านล่างนี้ไว้ได้เลยนะผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าผมขอบคุณครับสวัสดีครับ